สวัสดีค่ะ วันนี้มากินซีฟู้ดกันดีกว่า กินแบบไม่เสียเงินนะคะ อิ่มจังตังอยู่ครบไหมคะเนี่ย
เสียดายว่ะ
มีกุ้งมีปลาค่ะโหน่ากินมากเลย
รออีกด้วย
แล้วก็มีปลาหมึกด้วยค่ะ ปลาหมึก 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 เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราก็มากินกันนะคะ พื้นที่ค่ะเตรียมพื้นที่ ปูเสือปูเสือค่ะปูเสือ
เขาจะเอากดหน้าเขาเออเอา
สีชมพูหวานแหววค่ะเสือเรา กินค่ะรอกินเล่นกับน้องแมวดีกว่าน้องแมวน่ารักมากเลยเห็นไหม แมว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 นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ มีกุ้งกุ้งน่ากินมากเลยค่ะเนี่ย แล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเฮน้ำจิ้มสำเร็จรูปค่ะ น้ำจิ้มซื้อมาจากโลตัส เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟค่ะออเดิร์ฟ สุดยอดค่ะ ปลาสุกหรือยังอยากกินแล้ว อยากกินปลา ปลาสุกหรือยัง ไปเอาปลาดีกว่า
เฮ้ยไม่ที่อาจารย์นะ ไม่เป็นไร ถ้าตกนะกูจะ กูจะไม่กูจะร้องไห้เพราะว่าปลาเพลง
โอ้
เฮ้ยแป้ง
แป้ง
แป้งขอร้องเถอะ
ยอดไปเลย
เฮ้ยเอากลับดิ
ได้เวลากินแล้วค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ครบแล้วครบแล้วเห็นไหมคะเนี่ยน่ากินมากเลยค่ะ นี่หลานๆลูกๆเต็มไปหมดเลยค่ะ ได้เวลากินแล้ว อืม อร่อยมากเลยค่ะ กุ้งตัวโตๆ
นี่นะไม่ได้เป็นใส่กล้าม
แม่ นี่แหละที่เขาดูได้เขาไม่ซื้อ
กินเกินไป
เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
อยู่บนราชการ
อิ่มแล้ว บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ้านเออ